สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พบกันในวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ คุณครูมีเพื่อนนะคะ กระต่ายตัวน้อยนะคะ ที่ชื่อว่าอาซามินะคะ เป็นกระต่ายของคุณครูเองนะคะ มาช่วยคุณครูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้อาซามิเขามีอะไรอยากจะมาบอกกับนักเรียนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แทนสวัสดีครับ นี่คืออาซามินะคะ วันนี้คุณครูแม่เกดฝากให้ผมมาบอกให้น้องๆฝึกอ่านภาษาพาทีกันนะครับ วันนี้นะคะคุณครูก็มี หนังสือภาษาพาทีนะคะ จะมาให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกอ่านกันนะคะ โดยคุณครูเนี่ยจะเป็นคนอ่านนำให้นักเรียนก่อน และนักเรียนก็ไปฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ ถึงตอนนี้เราจะยังไม่ได้หนังสือมานะคะ แต่เราก็ไม่ควรหยุดที่ค่ะ เราจะต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า ภูผาของเรานะคะ อยู่ในเล้าไก่ค่ะ และก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะกำลังเดินถือกระติกน้ำใบสีชมพูนะคะ เดินมาเพื่อจะมาหาภูผา ซึ่งจากภาพเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือใครนะคะ แล้วในกระติกนั้นมีอะไรนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้นะคะ เราก็ไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ในบทที่ 1 เรื่องน้ำใสค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ คำแรกเลยนะคะ คุณครูจะอ่าน ไล่ไปนะคะ ทีละคำนะคะ นักเรียนใช้นิ้วนะคะ หรือไม่ก็ ฝึกอ่านตามคุณครูไปด้วยนะคะ เริ่มเลยนะคะ โบ ไข่ เล้า ราด บิน ปีก ยิ้ม มอง ว่าย รูป แคร่ ถ้วย ตะกร้า พึบพับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก นั่งยองยอง เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จึง แน่น ก่อน ก้อน รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม พรวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โห เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ เสียสละ รสชาติ ค่ะ ครูเกดจะอ่านให้นักเรียนฟังเป็นเรื่องเลยนะคะ น้ำใส ภูผาภูผาอยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใส เจ้าของผมทรงน้ำพุ ผูกโบสีชมพูเดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้ว น้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควานมิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกพึบพับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้ะ น้ำใสนั่งยองๆ ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจ มันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู มีของมาฝากภูผา และใบโบก ใบบัวด้วย พูดจบ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบกใบบัว ชูงวง โบกหู แกว่งหาง ต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกรุ้งกริ้ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โห น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วยสี่แท่ง มีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวานสีเขียวสีแดงสลับสีดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบโบกใบบัว ส่ายงวง โบกหู แกว่งหาง และย่ำเท้าเหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊ก กรุ้งกริ้ง ดังเป็นจังหวะ เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ภูผาและน้ำใส หยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ทั้งหวาน ทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะโอ๊ะ ใบโบก อย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดู ใบโบกใช้งวง ดึงแขนน้ำใสให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปากรอน้ำแข็งกดอีก อย่าอย่าใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากัน หัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป จบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เรื่องน้ำใส หวังว่าเด็กๆนะคะ จะกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็ลองฝึกอ่านตามคุณครูดูนะคะ โอโอ อาสมิ จะมาบอกอะไรอีกนะเนี่ย อ๋อ อาสมิเขามาบอกว่า คุณครูแม่เกดของอาสมิอ่านให้น้องๆฟังแล้ว น้องๆอย่าลืมไปฝึกอ่านทบทวนนะครับ เด็กๆสัญญาได้ไหมคะว่าจะไปฝึกอ่านทบทวน ถ้าเด็กๆสัญญาวันนี้นะคะ คุณครูเกดก็มีการบ้านให้เหมือนเดิม มาแล้วการบ้านอยู่หน้าถัดไปค่ะ การบ้านวันนี้ แทนแทนละแลนแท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 น เอ๊ะ การบ้านยังไม่มาแต่มีคำสั่งมาค่ะ บอกว่าทำเสร็จ1ข้อ อย่าลืมขีดเส้นใต้ ก่อนขึ้นข้อต่อไปนะคะ เราไปดูการบ้านกันค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ คุณครูให้เขียนสะกดคำค่ะ โดยข้อ1 คุณครูยกตัวอย่างคำว่าบาจี้นะคะ แล้วก็มีตัวอย่างการเขียนให้นักเรียนดูนะคะ อย่างคำว่าบ้าจี้ก็จะเว้น1ช่องนะคะ เหมือนเดิม เว้น1ช่องสะกดว่า บ อา บา ไม้โท บ้า จอ อี จี ไม้โท จี้ บ้าจี้ อันนี้ถือว่าเสร็จ1ข้อนะคะ เราก็จะขีดเส้นใต้ พอขึ้นข้อ2 คำว่าตีตั๋ว เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็เว้น1ช่องเหมือนเดิม เขียนสะกดว่า แล้วก็เขียน ตอ อี ตี ตอ อัว ตัว ไม้จัตวา ตั๋ว ตี ตั๋ว เสร็จหนึ่งข้อ ก็ขีดเส้นใต้นะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงข้อ 5 คำว่าลาดื้อนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อและนามสกุลนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ คุณครูก็จะรอตรวจนะคะ ค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ คุณครูก็จะตรวจงานแล้วก็รวบรวมผลงานที่ดีที่สุดนะคะ นักเรียนที่ทำงานดีที่สุดนะคะ 2 คนนะคะ ก็จะได้รับรางวัลประจำสัปดาห์ไป และจะเป็นใครนั้นคุณครูจะเฉลยในวันจันทร์ที่จะมาถึงนี้นะคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ นักเรียนให้เวลาทำวันเสาร์นะคะ ส่งไม่เกินวันอาทิตย์นะคะ และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูเกตใหม่นะคะ ในวันจันทร์ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ